สวัสดีจ้า วันนี้เรากลับมากับ Game ไอเดนอีกเช่นเคย เรามาในลุคของคุณแม่เกอิชากันนะจ๊ะ ป๊าบปลาหิมะเล่นไปก่อน เปล่าหรอกกดพลาด กูพลาดบ่อยมากเลยไอ้ปลาหิมะเนี่ย ดูชื่อเซอร์สิ มาเป็นทีมเชียว สี่คนนี่ไม่รู้เลยว่ามาด้วยกัน คิวนางฟ้า คิวนาง คิวนางอะไรบางอย่าง มันมันตัดชื่อทิ้ง แต่มาด้วยช่างเครื่องกลหรือ coordinator เนาะ คุณหมอผู้อย่างรู้แล้วก็นักบวชหญิง มาในด่านความทรงจำของลีโอ ขั้นแรกก็ช่างกลโดนไปก่อน แล้วเราก็โดนพับไม้ไป เพราะโดนตี ตีมันได้ตรงตรงไม้เนาะ มา เรามาดูกันว่าเขาจะตี้แฟมหรือเขาจะชนะหรือเขาจะแพ้กันนะ ปั๊บ เป็นนิสัยฮันเนาะ ชอบแบบตีดักไม้อะ แล้วก็เนี่ยตีไม่เคยทันอะ โดนบ้างไม่โดนบ้าง แล้วแต่ดวง เราเอา mechanic ก่อนเนาะ เพราะว่านางเป็นตัวปั่นที่ค่อนข้างไว เราต้องเก็บนางก่อน ถ้าเก็บนางก่อนได้เครื่องก็จะไม่ค่อยวิ่งอยู่แล้ว เพราะตัวอื่นก็จะปั่นปกติ เนี่ยตีดักไม้ตลอดเว ปั๊บ ปั๊บ อ้าว ผู้อย่างรู้ส่งนกมา ไวทันทีทันใดทันใจจริงๆ นี่ตีหุ่นมันเล่นแม่งเลย เก็บเกจ skill เราไปเลย ง่ายๆ มันก็จะแจ้งเตือนเนาะว่าอยู่ตรงไหน พุ่งไป อ่ะหันมามองก่อน หันมองก็ไปตบเลยจ้ะ ตามเลยจ้ะ บินไปตบ อืม อืม นี่แน่ ได้เลย ปั๊บ นะ จับอุ้มมา จริงๆวินาทีเนี้ยเราหันไปตบหุ่นได้เลยเนาะ แล้วเราไม่ reload ด้วย จะสบายกว่าดีกว่ามันนั่งแล้วมันบังคับหุ่น เราก็จะตีไม่ได้ เห็นไหม จริงๆเมื่อกี้น่าจะตีไปเลย มันจะได้จบๆ ปั๊บ จะพับไม้ โดนอีกแล้ว มีคนมาช่วยจ้ะ แต่เครื่องยังอยู่สี่เครื่องอยู่เลยนะ ยัง ยัง ยังไม่ ไม่ ไม่ลดเท่าไหร่ อ่ะ ช่วยกันไปแล้วจ้า นะจุดจุดนี้ ก็ยังเอาตัวเดิมก่อนเนาะ ก็ยังยืนยันว่าเอา mechanic ก่อน อืม แล้วก็ได้ด้วยก็คือเป็น อันนี้รู้สึกเราจะทำเป็นคลิปเหมือนกับจะรีวิวประดับด้วยเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นอีกคลิปหนึ่งเห็นชัดกว่านี้ อันนี้ก็เลยเอามาเป็นภาคเล่นไปเลย ป๊าบ เขามาเป็นทีมอ่ะ นี่บิน หู บินไว บินไกลมาก ไกลมากๆ แต่ที่นี้ไม่น่ากลัวอย่างหนึ่งคือเขาไม่มีตัว stun เนาะ ไม่มีแม่มดสาวที่คอยแบบ stun หรือว่ากองหน้าที่จะวิ่งชนเรา นักสำรวจแร่ที่ปาแม่เหล็กแล้วทำ stun เพื่อให้หลุด ตีไป ไม่โดนว่ะ ไม่โดนก็นั่ง เราเอา mechanic ก่อนตัวแรกจะได้จบๆไปทีละตัว อึ๊บ น่ะ น่ะ เก้าอี้มันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบเราตีต้องโดนเก้าอี้ตลอดเวลา อ่ะ มันว้าไปแล้วก็มาตรงนี้ ดักแม่งตรงนี้แหละ อ่ะ มา ขึ้นไปอีกแล้ว ขึ้นไปอีกแล้ว mechanic เริ่มลน เริ่มไม่มอง ไม่หันกลับมามองแล้วไง ก็เลยเป็นอะไรที่ โดนหมอแทนเนาะ อันเนี้ย ตรงเนี้ยพลาด พลาดเอง ไม่ ไม่ ไม่ควร blink เลยอะ เพราะว่าถ้าแบบ warp ปุ๊บมันจะร่วงทันที อ่ะ มันเปิด warp กันแล้วจ้ะ เปิด warp ไปแล้วจ้ะ ถ้างั้นเราก็ตีให้หมด เอาให้ร่วงให้หมดเลย หมอร่วงไปแล้วหนึ่ง อืม ผู้อย่างรู้อีกหนึ่งที ได้แค่นั้นเนาะ เราก็ดูก่อนว่าไปทางไหน อ๋อ ไปอยู่ตรงนู้น ได้ warp ไปเครื่องใกล้ๆเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปตามตบกัน ปั๊บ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  โอ้โห อยู่กันเป็นหมู่คณะ ตีนี้ตีแฟมจริงๆ สงสัยโทรคุยกันแน่ๆเลย นี่หมอ หมอ เอาหมอก่อนเลย กำลังฮิว กำลังฮิว กำลังฮิวอยู่ ในเมื่อเราได้แล้วเราก็จับไปดั้ง เก้าอี้ค่อนข้างไกลเนาะ ด่านนี้ ด่านนี้จริงๆบอกเลยว่าเก้าอี้มันไกลอยู่พอสมควรอ่ะ อืม เอาลงก่อน ตีไม้ทิ้งก่อน เพราะไม่งั้นมันเข้าไม่ได้ มันต้องอ้อมไกล เดี๋ยวพวกมันรอด อืม ปั๊บ อ่ะ จับไป อุ้มไป เออ เห็นไหม ไม่ถึงเก้าอี้ เก้าอี้ค่อนข้างไกลเลย ตรงที่ ตรงที่เราตีมันล้มเมื่อกี้คือมันค่อนข้างไกลเนาะ อืม อืม อีพวก moonwalk แล้วติดผนังเนี่ยต้องตบให้ร่วง อีพวกมันหน้า ปั๊บ หมอ หมอ หมอวิ่งวน หมอวิ่งวน รู้สึกจะเสียเวลาเล่นกับหมอ เมื่อกี้เห็นไหม ปลาหิมะนั่นคือกดพลาด อีกแล้ว คือพลาดบ่อยมาก นิ้วใหญ่ก็เงี้ย ปั๊บ อ่ะ ตานี้ได้แล้ว จับนั่งเลย คือเรามีคตินะว่าเราจะไม่ปล่อย เพราะมันตีนี้มันมาเป็นตีเนาะ ตีสี่คน ไม่ต้องปล่อยให้รอด เก็บได้เก็บหมด เก็บให้เรียบ อ่ะ ฮิวตรงนั้น ฮิวตรงนั้น นักบทหญิงกับผู้อย่างรู้ นกแม่งมีเป็นล้านแล้วมั้ง มีเป็นเข่งแล้วนั่นน่ะ อ่า หลุดแล้ว เราก็จ้องเอาหมอก่อน เพราะว่าพยายามซ้ำตัวเดิมก่อน อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนตัว mechanic ไม่น่ากลัวแล้วเนาะ เพราะว่าเพื่อนเจ็บเยอะ มันทับซ้อนกันเยอะ แล้วก็ แล้วก็หุ่นหมดไปแล้ว ต้องไปหาหุ่นใหม่ เริ่มมันเริ่มไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ อ่ะ เราตีไล่ตัวนี้ อีนี่ก็ฮิวกัน ฮิวไปเร็วไปอีก เนาะ จุดจุดนี้ พับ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  เกลียดอีผู้อย่างรู้อะ คือแบบมันมันเยอะ ตีประตูมันทิ้งก่อนเลยอย่างแรก แล้วหมอมันอยู่แถวนี้อยู่แล้ว เพราะมันยังไม่ได้ว้าไป อืม เอื้อเรียบร้อยอ่ะอี mechanic มา สงสัยอยากโดน อ่ะใครโดนผู้อย่างรู้โดนรับไปนะจ๊ะเมื่อกี้ อืม โดนคนละที หมอลุกแน่นอนอย่างนี้ อ้าว ผู้อย่างรู้โดนแทนจ้ะ ไม่ ปล่อยผู้อย่างรู้ไป เราจะมาเอาคนอื่นก่อน อ๋อ บิงไม่ได้ ข้ามหน้าต่างก็ได้ โธ่ อี mechanic อีหมอ อี mechanic ทั้งหลาย นี่แน่ หมอ หมอ หมอต้องโดน ยัง ยังฮิว ยังหน้าด้านฮิวกันอีก ยัง ยังหน้าด้านฮิว เอางั้นเอาไปนั่งก่อนเลย ปั๊บ นั่ง เดี๋ยวผู้อย่างรู้มันก็ต้องลุกแล้วเชื่อไหม เล่นอย่างนี้ อ้าว เข้าวาร์ปอีกตัวไง คือเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้เห็นประตูวาร์ปแล้วเล่น hunter แล้วมันชอบเดินเข้าเองไง อืม หมอโดนช่วยไปแล้วเนาะ นี่ช็อกสุดขีดไปเลย ช็อกสุดขีดไปเลยดีกว่านะจ๊ะจุดๆนี้ อืม ไป พาไปนั่งก่อน นั่งไปเลยอีหอยหลอด โอ้โห เปิดประตูวาร์ปกันยังงี้ กูก็วาร์ปสิคะ นั่น กูว่าอย่างงี้ แต่ mechanic บินแล้วเนาะ หมออีกทีเดียวก็จะบินแล้ว นี่ก็แขนสั้นเหลือเกิน เกชาเนี่ย ทั้งทีจะหยิบพัดที่อ้าว อ้าว วิ่งข้ามไม้เฉย ลาวา Game อืม ตามหมอจ้ะ เอาเก็บ เก็บทีละคน อ่ะ นกมาอีกแล้ว นกมีเป็นเข่งบอกแล้ว เม่ม ไป แต่เครื่องยังอยู่สามเครื่องอยู่เลยนะ ตี้นี้เหมือนมาป่วนฮันนะ ไม่ได้มาแบบเพื่อปั่นเครื่องนะ มาเพื่อป่วนฮันโดยตรงนะจ๊ะ อืม โดนไปหมอ โดนไปจ้ะ ป๊าบ พาไปนั่ง เก้าอี้ไกลมาก ด่านเนี้ยไกล ไกลมันจะไกลไปไหน คือแบบ พออันนั้นไปแล้ว แล้วมัน มัน มันรู้อ่ะ มันก็จะอยู่แต่ตรงเนี้ย ไกลมากอ่ะ จริงๆ มา ไหนดูซิ ใครอีก อ่ะ อ่ะ ใครอยู่ตรงนั้น เอาใครอยู่ตรงนี้ มารวมกันพร้อมกัน ใครยืนงง ใครงงมารวมกันตรงนี้ นี่ วิ่งไล่กันบุ๊บะบุ๊บะสองตัว อ่า ส่งนก ส่งนก มีการเปิดนก เปิดนกให้ตี อ่า ตีไปเก็บแต้ม ไป มึงจะวิ่งมาทางนี้กูดักละ แล้วประตูอยู่ตรงนี้ด้วย อืม ผู้อย่างรู้ไปก่อนหนึ่ง หนึ่งเลย อ่ะ ไป เราไปตามหาอีกตัวก่อน อย่าเพิ่งจับนั่ง ได้ข่าวหูขึ้นอยู่แถวนี้ จริงๆเพื่อนเลยเหรอ ปึ๊บหาสิอยู่ไหนหูแถวเนี้ย ไม่มีแต่มันอยู่แถวนี้แหละ ตาไม่ดีก็เงี้ย ดูสิ ป๊าบ ไปไปไปพาไปนั่งก่อนเลยเดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวพี่เขาเมื่อย พี่ชาดำเขาเมื่อยพาไปนั่งก่อน อืมเหลือมือกูแล้วอีเก๋เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มึงต้องเจอกูอีเก๋ อีเก๋อยู่ไหนนะ ไม่มีลงสวยๆแปะ ไปวิ่งตามหาที่มันไปไหน มึงนี่ตัวป่วนมึงรักเพื่อนมากไม่ใช่เหรออ่าจะลงท่อไหมไม่มีจ้ะ ตอนแรกนึกว่ามันจะช่วยกันนะเพราะมันสายแฟมมาเลยคือแบบแฟมมันดีมาก อ่ะเราเดินเดินวนไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าหูมันอยู่แถวนี้ อ่ะ พัดขึ้นว่ะ พัดขึ้นว่ะไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยจริงๆไปเอาไปนั่งกัน แต่เก้าอี้ไกลมากไม่น่าจะทันน่าจะหลุดก่อนแน่ๆเลยแหละอ่ะไปเราพานางไปนั่งก่อน อีตัวป่วนอีเก๋เนี่ยต้องตายต้องบิน ไปจ้ะดูสิมันจะยังไงต่อ เก้าอี้ไกลมาก หลุดเห็นไหมไม่ทันจริงๆด้วย ตอนนี้ถ้านางไปทันก็คือ ลงหลุมเลยนะนางรอดเลยนะ
ข้อความว่าลงทะเบียนสำเร็จ โดยการ
อืมดูสินางวับไหมวับจ้ะ นางวับอ่ะเราเราไม่ไม่ตามแล้วเรา อ้อมๆไป อือหือเก็บทุกไม้กูเนี่ย กูเนี่ยเก็บทุกไม้มีกี่ไม้เก็บที่กูได้เลย เชิญมาเก็บที่กูได้เลยค่ะ ถ้ากูเล่นหันไม่ต้องกูไม่ไม่ทำให้เซอร์ผิดหวังคือคือทุกไม้กูเอาหมด ขอให้เจอไม้เถอะกูเอาหมด
และกรอกข้อมูล
อ่านางยังวนอยู่นะนางยังวนอยู่ นางนางยังวนอยู่นางไม่รอดแล้วอันนี้นางไม่รอดแล้ว อีเก๋อีปวนอีห่ากูไม่ปล่อยมึงหรอก ไม่ต้องมาดีดดิ้น ทีนี้ใกล้เลยเนาะ ทีนี้ดูที่จะทันไหม อืดไปถึงเก้าอี้ไหมเนี่ยรอบเนี้ย จะถึงไหม ทีนี้ก็เด่นเก่ง ดิ้นหาเล็กหนา
จะอยู่ภายใต้การดูแลของ
เออถึงหน้าเก้าอี้แล้วไม่ทันนะ แม่ม
ผู้ป่วยติดเชื้อหรือผู้ที่เป็นกลุ่ม
เก็บทุกไม้กูบอกแล้วไงเหมือนไฟแดงกูเก็บทุกไฟแดงอันนี้ก็เก็บทุกไม้เช่นกัน นะฮะ ดูที่จะทันไหมหรือมันจะได้ลงหลุมอีเก๋อีแมงสาบอีลงท่อ ลงท่อไหมจะได้ลงไหม อ่าได้ลงไหมล่ะตายซะตรงนี้ละมึง มา ตีแม่งล่วงเลยมา ทีนี้ใกล้แล้วจ้ะ ใกล้แล้วจ้ะ ใกล้แล้วใต้ดินเลยละกันเราให้สิทธิพิเศษสำหรับคุณนะคะอีเก๋ ห้อง วี ไอ พี หรือ เอ็ม อาร์ ที ของเราต้อนยินดีต้อนรับ นั่งไปมึงอ่ะมึงอะตัวดีนะ ปวนกูจริงๆปวดหัวไม่รู้เป็นอะไร ปั๊บลำไปสวยๆ จบเกมกูสวยสุดในเกมจ้า ฟ้าฟามเท่ากับเราชนะนะ เก็บสี่ด้วย สวยๆ แต่แต้มเนี่ยหมื่นสองทุกคนเลย โอ้โห โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ จะได้มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน เวลาเรามีอะไรมีสาระบ้างไร้สาระบ้างปนๆกันไป เล่นได้พอเล่นได้แต่ไม่ได้เก่งมาก ยังไงก็แอดแอดมาเล่นกันได้เนาะ ชวนชวนกันมาเล่นได้ สนุกสนุกกันไป ยังไงวันนี้ก็ขอฝากคลิปไว้แค่นี้แล้วกันจ้า ยังไงก็ลากันตรงนี้เลยเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵。